หมดแรงหรือเปล่านี่โอ้โหไมเนสรัวหมัดโอ้เดินเข้าไปจะเอาไงต่อยต่อยโอ้โหต่อยหมัดแล้วต่อยหมัดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปลงนวมกับพี่เนทครับนี่ครับพี่เนทเขากำลังซ้อมมวยอยู่ข้างบนนะนู่นนู่นนู่นเขากำลังแบบว่าลงนวมอยู่เลยนะผมก็จะมาทำคลิปลงนวมกับเขาแบบว่าเขาช่วงนี้ห้าวเหลือเกินอยากเจออยากเจอผมเลยจะจัดให้วันนี้เอาสามยกพอผมน่าจะลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่ได้ลงเต็มร้อยเท่าไหร่นะโอเคถ้าใครอยากให้ผมต่อยพี่เนทแรงๆก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยนะไปอย่าไปดูผมลงนวมกับพี่เนทกันครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลงนวมกับพี่เนทนะคือตอนนี้พี่เนทเขาได้ลงไปยกหนึ่งแล้วคือผมลงรอตะกล้องไงตะกล้องมาช้า โอเคไม่เป็นไรเขาเตรียมตัวพร้อมเลยนะใส่ head guard ใส่อะไรรอเลยนะ แต่นี่เป็นการกลับมาลงนวมผมกับพี่เนทนี่โอ้โหหลายเดือนนะกว่าที่ไม่ได้เคยไม่ไม่ได้ลงนวมกัน โอเคปะใส่แค่ใส่แค่ฟันยางพออันนี้คือ พี่นุกนะครับนี่คืออาจารย์ของพี่เนทสอนพี่เนทรอดูว่าวันนี้ลูกศิษย์จะพัฒนาได้แค่ไหน
โดนโค้ชนายยำอ่ะ <laughs> น่าจะโดนโค้ชนายยำนะผมว่า
แล้วถ้าว่าใครอยากเรียนรู้มวยสากลไม่ใช่มวยไทยนะ มวยสากล เรียนกับคนนี้เลย เขาเป็นคนที่ทำให้ทีมดำชนะใน Ten Fight Ten บวกกับอังกูลสองคน
ในซีซั่นนี้คือทีมแรกครับ
เขาคืออาจารย์โคตรเทพของมวยสากลแต่ลูกศิษย์ดื้อก็เลย พัฒนาทีละเล็กทีละน้อย
วันนี้นะผมจะให้พี่นุกนะเป็นกรรมการนะว่าเอาวันนี้เราจะลงสามพักสอง
ได้
สามยก
วันนี้ครับผมได้มาเป็นผู้พากย์มวยคู่นี้ครับคือโค้ชนายกับไมมิดเนทครับนี่ครับไมมิดเนทแยบมาสองทีครับโค้ชนายเดินต่อยหนึ่งสองไมมิดเนทจะเอายังไงไมมิดแยบแล้วฮุกโค้ชนายเดินเข้าไปเดินเข้าไปจะเอาไงต่อยต่อยโอ้โหต่อยโอ้โห ไมมิดเนทโต้มาแต่โค้ชนายหลบได้ครับจังหวะนี้ครับโค้ชนายพยายามจะเดินเข้าไปโดนไมมิดเนทแยบคืนโค้ชนายจะหาจังหวะแยบไป จังหวะนี้โค้ชนายเดินขู่ครับเพราะว่าผมเอาเรียกผมดีกว่านะมาเนี่ยผมเดินเข้าหาครับเดินเข้าหาครับโอ้โหไมเนสลงท้องเข้าไปโดนเต็มๆครับจังหวะนี้หมู่โค้ชนายเอาคืนโค้ชนายเอาคืนโอ้โหไมเนสโต้เข้าไปสองหมัดแต่โค้ชนายหลบได้ครับ จะเอาไงโอ้โหมาไมเนสต่อยไปหนึ่งสองแต่ยังไม่โดนเท่าไหร่ครับเพราะหัวโค้ชนายเร็วเหลือเกินครับตอนนี้ครับต่อยไปหนึ่งสองแต่ยังไม่โดนโค้ชนายจะเอาไงโค้ชนายต่อยไปแล้วไมเนสโต้คืนแต่ไม่โดนครับจังหวะนี้นี่ครับต่างคนต่างแยบครับ นี่ครับโค้ชนายเดินเข้าไปเดี๋ยวนายเดินเข้าไปไมเนสจะเอาไงต่อยหนึ่งสองอู้ไมเนสโต้คืนโต้คืนอืมจังหวะนี้โค้ชนายโดนเข้าไปนับสองหมัดครับแต่บอกว่าไม่เป็นไรครับมึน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 นี่ครับผมเดินเข้าไปจังหวะแยบแยบไม่ถึงนะเพราะว่าโอ้โหไมเนสโคตรสูง นี่ครับโอ้โหไมเนสต่อยหนึ่งสองสามโอ้โหจังหวะนี้ต่อยดีมากครับพี่เนทเนี่ยผมพยายามเดินเข้าหาให้แกต่อยครับโอ้โหแกเจ้าลมไปครับจั่วลมไปครับสามหมัดเนี่ยผมเดินเข้าหาไมเนสลงท้องแต่ผมบอกไม่เป็นไรผมพยายามเดินเข้าหาแยบไปหนึ่งทีไมเนสจะตกใจหรือเปล่าไมเนสจะตกใจหรือเปล่าห้าวห้าวช่วงนี้ห้าวอยากลงนวมแต่ผมไม่ได้ลงไม่ได้ลงเต็มร้อยไทยนะผมลงแบบหาจังหวะให้เขาต่อยหนึ่งสองเข้าไปไมเนสเป็นยังไงยกแรกครับนี่แค่ยกที่หนึ่งนะไมเนสขาตายหรือเปล่าโอ้โดนจังหวะไมเนสขาตายหรือเปล่าโอ้โดนจังหวะ โอ้โหครับจังหวะนี้ครับสวยครับนี่ครับผมพยายามเดินเข้าไปอู้ไมเนสจะเอาไงไมเนสจะเอาไงหาจังหวะโต้ แต่ยังไงมามานี่ครับจะหาจังหวะแบบเล่นเชิงกับเขานะยังไม่ต่อยแรงเท่าไหร่ครับ ผมเดินเข้าไปมาเนสต่อยงัดประคัดมาทีหนึ่งผมบอกว่าต่อยมาเลยขอแรงแรงขอแรงแรง <laughs> นี่ครับมามาผมพยายามเดินเข้าหาให้แกมีจังหวะโอ้ยโดนแล้วโอ้มาเนสโดนแล้วครับจังหวะนี้ครับเอาไงเอาไงมาเนสต่อยหนึ่งสองแต่ติดการ์ดครับ อ่าอ่ามาเนสมาเนสยังไม่เดินครับผมพยายามเดินขู่ครับตอนนี้ตอนนี้เอาไงต่างคนจะแยบแต่ยังไม่แยบครับเนี่ยผมพยายามเดินเข้าหาพยายามหาจังหวะให้ให้ให้พี่เนสด้วยแล้วก็ในตัวผมด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ซ้อมมวยนานแล้วก็ไม่ได้ลงนวมนานแล้วก็ก็มีการแบบการตื่นเต้นการกลัวอยู่นิดหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรผมเดินเข้าหาไม่เนสฮุกเข้าไปแต่ฮุกไม่โดนครับโอเคครับหมดยกครับ
หมดแล้วยกแรก โอ้ถือว่าเร็วมาก ถือว่าพัฒนาดีมาก ต่อยไม่ค่อยโดนนะช่วงนี้แต่ก่อนต่อยโดนนะช่วงนี้ต่อยไม่โดนแล้ว เดี๋ยวยกสองนี้จะเพิ่มเพิ่มความเร็วขึ้น ยกแรกนี่ดูเชิงดูเชิงก่อน
เหนื่อยจัด ไม่ชินกับมวยซ้าย
แทบจะไม่ค่อยได้ลงมวยซ้ายเลยเพราะไม่มีเพราะมวยซ้ายหาลงยากมากส่วนมากพี่นุกลงให้ก็
ไม่เคย
เป็นมวยขวา
มายกที่สองครับมาเริ่มครับเนี่ยผมก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเพราะว่าจะทำให้พี่เนทแบบคุ้นเคยกับมวยเดินเข้าหาครับเกิดเขาไปต่อยอีกครั้งหนึ่งเขาก็ได้แบบคุ้นเคยเหมือนเจอมวยอาชีพจริงๆครับเนี่ยผมพยายามเดินเข้าไปให้แกแบบว่าหาจังหวะ footwork footwork แล้วก็หาจังหวะต่อยหมัดแล้วก็ออกครับเนี่ยผมพยายามเดินเข้าไปแยบแต่แยบแกยากมากนะเพราะหมัดแกยาวแล้วตัวแกสูงแบบว่าแยบแกยากมากจริงๆอ่ะแต่ก็การพัฒนาแกก็มีแบบดีขึ้นนะก็รอก็ดูครับว่าแกพัฒนาดีขึ้นเยอะแค่ไหนครับนี่ครับผมพยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ นี่ครับมามาแยบเข้าไป มามาหาจังหวะอุ้ยต่อยครับหนึ่งสองสามแต่ไม่ถึงผมไงผมแค่ดึงแค่ก้าวเดียวก็หลุดแล้วมา ผมเดินเข้าไปต่อยนี่ครับพี่เนสจะหาจังหวะโต้ยังไงรอดูครับนี่ครับผมพยายามแยบเข้าไปแต่แยบไม่ถึง คือว่าตัวแกยาวมากจังหวะแกเร็วนี่ครับต่อยหนึ่งสองแกก็โต้หมัดหมัดหน้ามาทีหนึ่งครับ แยบแยบมาแยบโอ้โดนจังหวะแยบมาแยบโอ้โดนจังหวะ แยบไปแยบโอ้โดนจังหวะหมัดฮุกครับจังหวะนี้ครับนี่ครับผมยิ้มเลยยิ้มขู่เลยยิ้มขู่เลยว่าแกจะตกใจแค่ไหนครับพี่เนทมามาอืมแยบฮุกไม่ทันผมหรอกมาผมเดินเข้าหาผมเดินเข้าหาจะเอาให้ผมมาเมตต่อยเข้ามาผมปัดออกได้ผมเดินเข้าหาจะหาจังหวะต่อยครับแต่ว่ายังไม่ได้เพราะว่าเขาหนีโลเหลือเกินนี่ครับหาจังหวะหนึ่งสองฮุกไปต่อยฮุกเข้าไปเออลูกผิดครับไมเนสจะเอายังไงไมเนสหมดแรงหรือเปล่านี่โอ้โหไมเนสรัวหมัดโอ้โดนเต็มๆครับจังหวะนี้ครับผมไปเผลอจังหวะนึกว่าแกจะหมดหมัดครับแกต่อยเข้ามาครับเอาละปลุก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 ความเป็นมวยในตัวผมขึ้นมาแล้วมามาไมเนสจะหนีไปไหนไมเนสแยบไปหนึ่งทีอ่าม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 า เงียบจะหาจังหวะครับนี่ครับมามามาต่อยต่อยต่อยไปโอ้ยไมเนสต่อยไม่โดนครับคือดูอย่างเงี้ยเหมือนมันจะแบบว่าเหมือนเล่นกันเหมือนไม่ไม่ลงเต็มร้อยก็ผมไม่ได้ลงเต็มร้อยนะคือว่าผมเป็นมวยแล้วก็พยายามลงให้แกคุ้นเคยผมเนี่ยว่าผมก็ปิดให้แกต่อยนะหาจังหวะหลบมาจังหวะอะไรแต่ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะผมก็ซ้อมมวยบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงนวมเท่าไหร่นี่ครับโดนเต็มๆว่าโอ้ไมเนสต่อยครับโดนเต็มๆว่าโอ้ไมเนสต่อยมา ไมเนสต่อยดีขึ้นครับผมก็พยายามจะหาหมัด หาจังหวะต่อยหมัดแล้วต่อยหมัดแล้วนี่ลงท้องมาหนึ่งทีครับมาสะดุ้งเปล่าสะดุ้งเปล่านี่ครับกรรมการไม่แยกอย่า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 หยุดมองคู่ต่อสู้ครับนี่ครับผมจะหาจังหวะแล้วเอาแล้วแล้วผมเริ่มเอ้ยต่อยมาเอ้ยโดนนะเว้ยเว้ยหมดแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเอ้ยมาเน้นหมดหรือเปล่ามาเน้นหมดหรือเปล่ามาเน้นหมดหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยมาเน้นต่อยโดนหรือเปล่าเว้ยเอ้ยจะหมดด้วยกอดกอดกอดเอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยมาเว้ยมาเม็ดต่อยหนึ่งสองไปผมจะโต้แล้วนี่ครับผมจะหาจังหวะโต้แบบเอาเอาแบบให้โดนหน้าแกจังๆนะแกก็ได้แบบว่ายกสองแล้วก็ได้รู้ว่า เวลาโดนหมัดจะได้แบบว่าก็ได้เก็บอาการก็ได้อะไรเงี้ยเอามามาผมจะหาจังหวะต่อยแกแล้วเขาดูนะนี่ครับโอ้โหแกหาจังหวะต่อยผมคืนก่อนนะตอนนี้ มามาผมเดินเข้าหาต่อยต่อยไปนี่ครับหาจังหวะต่อยออกไปเอาหมดแล้วเว้ยเอ้ยมาไม่หมดอ่าหมดยกที่สองครับ รอดูยกที่สามว่าจะเป็นไงก่อนที่จะดูยกที่สามนะครับผมขอขอบคุณดาฟ้านิวมากๆครับเว็บกีฬาอันดับต้นของประเทศไทยเลยนะครับที่ร่วมทำกิจกรรมพิเศษแจกเสื้อห้าสิบตัวให้กับแฟนคลับแล้วก็นวมอีกสิบคู่ให้กับแฟนคลับผมแล้วก็รางวัลใหญ่คือรางวัล ไอโฟน สิบสอง นะครับก็แจกสองเครื่องนะครับก็อย่าลืมไปร่วมสนุกได้ที่หน้าเว็บไซต์ดาฟ้านิวครับหรือใครจะโหลดแอปพลิเคชันดาฟ้านิวมาไว้บนโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play กับ App Store นะครับ มายกที่สามครับนี่ครับเหมือนเดิมยกนี้ผมจะเดินเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าอีกนะเพื่อให้เขาแบบว่าเหนื่อยแล้วตอนนี้พี่เนทเหนื่อยแล้วพยายามให้เขาออกหมัดเยอะๆเงี้ยมาครับผมเดินเข้าหาต่อยไปหมัด พี่เนทก็พยายามจะแยบคืนเนี่ยผมเริ่มเดินเร็วแล้วให้เขาเหนื่อยแล้วครับมาเอาเว้ยหลบครับหลบได้ครับจังหวะนี้ครับคือเขาต่อยยังไม่สุดหมัดครับถ้าเกิดต่อยสุดหมัดนะผมโดนเต็มๆหน้าเลยนี่ครับต่างว่าโอ้โดนท้องไปทีหนึ่งเอ้ามาแล้วเว้ยเว้ยดีดีดีนี่มาเทียนหนีแล้วเว้ยโดนท้องเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บอาการหน่อยเว้ยเก็บอาการหน่อยเว้ยเอามามาเอามาเนี่ยเอาจะหาจังหวะต่อยผมแต่ผมหลบไปก่อนนี่ครับมามานี่ครับแยบไป จังหวะนี้ครับผมจะเดินเข้าหาแกแกจะเอาตัววิธีคือจะเอาวิเอาตัวรอดได้ยังไงนี่ครับมามาอืม ผมเดินเข้าไปโอ้โหมาเมตต่อยหนึ่งสองโอ้โหแล้วก็หมัดตามครับแต่ก็โดนผมต่อยหนึ่งสองบวกขึ้นไปครับนี่ครับจังหวะต่างคนต่างแยบนี่โอ้โหลงท้องอีกทีหนึ่งครับเฮ้ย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 จุกหรือเปล่ามาเมตจุกหรือเปล่านี่ครับต่างคนต่างแยบมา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 นี่ครับแยบไปอู้มาเมตจังหวะนี้สวยนะคือว่าผมแยบไปแล้วเขาดึงหลบได้แล้วเขาก็ต่อยสวนแต่ก็ยังไม่โดนจังๆนะครับนี่ครับมาเมตพยายามหมดแรงหรือเปล่าหมดแรงหรือเปล่า หอบหอบหอบโอ้โดนโดนโดนหมัดนี้โดนหมัดหน้าครับอือ นี่ครับผมแยบไปอู้มาเมตแยบคืนแต่ผมก็หลบได้ครับนี่ตอนหนึ่งสองอู้ยมาเมตลงท้องครับจังหวะนี้ครับจุกหรือเปล่าโค้ชนายโค้ชนายบอกไม่เป็นไรโค้ชนายเดินหาไมเนตฮุกมาโดนหน้าเต็มๆครับนี่ลงท้องผมเหรอลงท้องผมเหรอลงท้องผมก็โดนต่อยหน้าไปทีหนึ่งครับมาปล่อยไปนี่ครับ ผมพยายามเดินเข้าหาไมเมตโดนต่อยท้องไว้โดนต่อยหน้าครับผมพยายามเดินเข้าหาเดิมพุกบีดมาไมเมตลงท้องไปผมบอกไม่เป็นไรนี่ครับไมเมตจะมาต่อยหนึ่งจะมาต่อยหนึ่งสองโดนเต็มๆมาจังหวะนี้ครับแต่โค้ชนายบอกไม่เป็นไรโค้ชนายหน้ามึนครับนี่โอ้เต็มเต็มโอ้สองหมัดโดนเต็มเต็มปากผมเลยนะกินนี่ผมบอกไม่เป็นไรพยายามให้แกออกหมัดโอ้แกก็โดนเหมือนกันนะพี่เนทโดนเหมือนกันเนาะเอาเอาจังหวะปลายยกแล้วครับจังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้โหจังหวะต่อยหนึ่งสองฮุกแต่ว่าผมหลบได้ครับเนี่ยผมเดินเข้าหาพยายามแยบไปหมัดหน้าคือหมัดที่สำคัญมากนะนี่ครับโอ้ไม้เม็ดต่อยเต็มท้องเลยแต่ผมบอกไม่เป็นไรผมพยายามเดินขู่ไว้เดินขู่ไว้ไม้เม็ดไม่จะตบหมัดอย่างเดียวนะนี่นิสัยไม่ดีนะไม้เม็ดนะตบหมัดอย่างเดียวนี่นี่ครับผมพยายามโอ้ไม้เม็ดจะต่อยไม่ต่อยอ่าไม่ต่อยครับผมพยายามเดินเข้าหาพยายามมาแล้วครับเริ่มโอ้เดี๋ยวมันพยายามมาแล้วครับเริ่มโอ้เดี๋ยวมันจะมามา โอ้เดี๋ยวมันจะมามาทุกครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ไม้เม็ดเมาหรือเปล่านี่ครับโอ้ไม้เม็ดเอาคืนครับลงท้องแล้วฮุกขึ้นบนครับแต่ผมบอกว่ามาสิมาสิมาสิเอาไปนี่ไม้เม็ดโอ้ โอ้โดนท้องไปทีหนึ่งครับโอ้โอ้โดนแล้วหมดหมดหรือเปล่าไม้เม็ดหมดหรือเปล่านี่ไม้เม็ดเอาคืนไม้เม็ดเอาคืนเฮ้ยมา คือจังหวะนี้นี่แกโดนต่อยจมตัวแล้วแกมีอาการนะพี่เนทนะนี่ครับผมพยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมนี่ครับเอามาจะพยายามจะหลอกนี่ครับพยายามให้แกแยบแล้วผมจะต่อยคืนนะนี่โอ้แกลงท้องก็โดนโดนตบหูไปหนึ่งทีนี่ครับอือลงท้องครับลงต่อยท้องผมแล้วผมตบเข้าไปหนึ่งทีไม้เม็ดเอาไงไม้เม็ดเอาไงจะหมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าพยายามกอดแขนกอดแขนผมพยายามผลักออกอ้าโอเคครับหมดยกที่สามครับโอเคเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยครับ
พูดถือว่า พัฒนาขึ้นเยอะมากใช่ แต่ก่อนโดนท้องไม่ได้เลยนะก่อนโดนท้องนี่ไม่เอาเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สู้แล้วเดี๋ยวนี้สู้แล้วเป็นไงพี่นุ๊กลูกศิษย์คนนี้พัฒนาขึ้นเยอะไหม
อ่าว่าดีดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นนะ
ดูดีขึ้นกล้าออกอาวุธ
กล้าอาชกล้าออกอาวุธ
กล้าออกอาวุธแล้วก็
แต่ก่อนนี้เย็บอย่างเดียว
ใช่ไม่กล้าถอย
ไม่กล้าออกอาวุธ
ถ้ายิ่งเจอคนที่ที่มีประสบการณ์เจอนายเจอพี่อย่างนี้จะเขาจะ
ใช่ ไม่กล้า
มีความกังวลไม่กล้า
ใช่แต่นี้ดีขึ้น
กล้ากล้า
กล้าต่อยกล้าเดินเข้าหากล้าอะไร
แล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งอะไรก็พัฒนาต่อไป
ใช่ครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอันนี้ให้ให้เขาพักผ่อนไปก่อนโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์แล้วอยากให้ผมไปลงนวมกับใครหรือเล่นเชิงใครก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปหรือว่าอยากให้พี่เนทไปลงนวมกับใครก็ลองคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้ครับคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบาย